แล้วแขนตอนนี้มีความแบบ นุ่ม หอมอ่ะ ตรงนี้ก็หอม ตรงนี้ก็หอม หอมไปหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง Adearabitty นะคะ วันนี้นะคะเดียจะมาแนะนำโลชั่นทาตัว 5 ตัวที่เดียชอบนะคะ การทาครีมบำรุงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะอย่างเดียเนี่ยเป็นคนที่แบบมีผิวแห้งด้วยนะ ตรงตัวเดียจะแห้งโดยเฉพาะขาจะแห้งมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบคล้ำแดดดำแดดง่ายมากๆนะคะ ก็ตัวแรกนะคะที่เดียชอบจะเป็นเจ้าตัวนี้เลย อันนี้มันจะเป็นของ ซิตา Aura Gel นะคะ อันนี้ทุกคนมันจะเป็นกลิ่นพีชแล้วมันหอมมาก นี่มีอีกกลิ่นนึงด้วยที่มันเป็นกลิ่นมะพร้าวบลูเบอร์รี่อะไรสักอย่าง คือเนี่ยทุกคนมันเป็นพีชที่แบบพีชหอมมาก คือเนี่ยชอบกินเยลลี่พีชอันนึงของเกาหลีที่มันเป็นเหมือนเจเล่อะแล้วอันเนี้ยกลิ่นมันคือกลิ่นเดียวกันเลยทุกคน กลิ่นมันมีความแบบหอมสดชื่นแล้วก็น่ากินมากๆ กลิ่นมันแบบหวานๆ เขาบอกมันเป็นกลิ่นพีชวานิลานะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมีความเป็นเนื้อเจล มีความแบบทาแล้วแบบซึมง่าย ซึมไปเลยไม่เหนอะหนะผิว ทากลางวันก่อนออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เนื้อมันมีความเป็นแบบ เจลเจลน้ำๆทาแล้วแบบมันซึมไปเลยนะคะคือตัวเนี้ยทาแล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวนุ่มแล้วก็ไม่เหนอะหนะผิว แล้วก็มีความแบบรู้สึกว่ามันใสขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆชอบที่แบบมันเบาสบายดีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าทาแล้วมันสบายผิวเหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมีความว่าเป็นขวดใหญ่เลยก็ซื้อจากวัตสันเหมือนกันนะทุกคน คือตัวเนี้ยมันทาแล้วมันมีความแบบไม่เหนอะผิว แล้วก็ทาแล้วมันจะมีความเย็นด้วยทุกคน ยิ่งแบบทากลางวันจะออกไปข้างนอกร้อนๆอะไรเงี้ยมันดีมาก เนื้อมันจะเป็นเจลๆอย่างนี้ แล้วก็ทาแล้วมันจะมีความเย็นสบายผิวมากๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆนักเรียนคนไหนนะคะ หาแบบโลชั่นไว้ทาตอนเข้าแถวอะอยากจะบอกว่าตัวนี้ดีมาก เพราะว่าเข้าแถวใช่ปะมันจะมีความร้อน เนี่ยทาตัวเนี้ยมันจะเย็นมากทุกคน ตัวเนี้ยทาก็คือแขนเย็นอยู่ข้างเดียว มันก็ไม่ได้เย็นนานขนาดนั้นนะ มันก็แบบเย็นแป๊บเดียวแหละ แต่อย่างน้อยมันก็เย็นแล้วแบบมันสดชื่นขึ้น แล้วก็ผิวก็มีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้นอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นขวดสีชมพูเหมือนกัน ตัวนี้นะคะเป็น ซิต้า Pearly White UV Aura อันนี้เป็นสูตรไข่มุกเกาหลีกับมัลเบอรี่ทุกคน อย่างซิต้าเนี่ยใช้มานานมากๆ ใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้ว ซิต้าเนี่ยมีความทาแล้วแบบผิวขาว ไม่รู้ทำไมพอแบบทาเรื่อยๆมันมีความแบบผิวดูใสขึ้นดูขาวขึ้นดูแบบดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อของซิต้านะคะ เป็นแบบเนื้ออย่างนี้เป็นขาวๆ แต่แบบแป๊บนึงมันก็ซึมนะทุกคน กลิ่นมันมีความแบบซิต้ามากๆ ทาแล้วรู้เลยว่ามันคือซิต้า คือหลักๆที่ชอบคือมีความชอบกลิ่น คือเป็นคนชอบใช้โลชั่นที่แบบมันมีความกลิ่นหอม ตัวนี้ก็มีความกลิ่นหอมดีนะคะ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกผิวใสขึ้น ราคาก็ไม่แพงนะ ขวดใหญ่ก็แบบ199อะไรอย่างงี้มั้ง ต่อไปนะคะ กลับมาที่วัสลีนอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ก็วัสลีนนี่ก็วัสลีน วัสลีน Healthy White ที่มันเป็นแบบเนื้อเซรั่ม เนื้อเซรั่มก็คือมันดีก็คือมันไม่หนักผิว แล้วตัวนี้มันมีกันแดด SPF 30 PA 3 บวกด้วย เนื้อจะเป็นขาวๆอย่างนี้ ฟึบ แล้วตัววัสลีนเนี่ยทุกคนเวลาทาแล้วจะรู้สึกผิวขาวขึ้นนิดนึงอะไม่รู้ทำไมหรือเพราะเนื้อมันเป็นสีขาวหรือเปล่า ทาแล้วจะมีความรู้สึกแบบผิวดูใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือนี่เป็นคนขี้เกียจอะไม่ชอบทากันแดดก็ตัวนี้มัน ครบดีนะคะ ก็คือมีกันแดดด้วยแต่บางทีถ้าแบบต้องไปเจอแดดหนักๆอะไรเงี้ยก็จะทากันแดดเพิ่มนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นตัวนี้เลย การนิเย่ซากุระไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่ามันมี UV ด้วยนะ ก็คือกันแดดได้แต่เขาไม่ได้เขียนว่ามันมีมาเท่าไหร่ อาจจะแบบว่ามีแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอย่างวาสลีเนี่ยมันจะระบุมาเลยว่ามันมี 30 PA 3บวก แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ระบุก็แปลว่าอาจจะมีนิดนึงแหละ ก็ควรทากันแดดเพิ่มนะคะ ต่อให้แบบจะระบุว่าแบบกัน UV อะไรเงี้ย คือเอาจริงถ้าเราอยู่ในบ้านเฉยๆ มีแสงไฟแสงอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะแบบนี้ก็น่าจะเพียงพอ แต่ถ้าเราต้องไปเจอแดดอะไรข้างนอกก็ทากันแดดเพิ่มดีกว่านะคะ คือตัวการนิเย่ทุกคนเนื้อมันจะมีความแบบเป็นสีชมพูนิดนึงอ่ะ เป็นชมพูแบบชมพูอ่อนๆอะไรเงี้ย ทาข้างนี้แล้วกัน แล้วกลิ่นก็มีความหอมอ่ะ กลิ่นมันจะมีความแบบหอมแบบเปรี้ยวๆนิดนึง หรือมันคือกลิ่นซากุระหรือเปล่า คือตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทาแล้วแบบผิวหอมมาก คือทาแล้วแบบไม่ต้องฉีดน้ำหอมแล้ว ตัวหอมมาก เคยแบบทาตัวเนี้ยไปข้างนอกแล้วแบบไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยอะมีคนถามว่าแบบเอ้ยฉีดน้ำหอมอะไรมาหอมก็คือเนี่ยแหละโลชั่นทาตัวนะคะ ตัวเนี้ยตั้งแต่ใช้มาก็มีความแบบผิวดูใสดูอมชมพูขึ้นนิดนึง ตัวนี้คือหนึ่งชอบที่ขวดสีชมพูอ่ะพูดตรงๆเลยนะทุกคนเป็นผู้หญิงชอบสีชมพูหนึ่งเลยก็คือซื้อครีมทาตัวเพราะว่าสีชมพูนะคะ เป็นคนที่แบบโดนแพ็กเกจหลอกได้อะก็เป็นประมาณนี้ทุกคน 5 ตัวที่เดียชอบมันก็มีหลักๆที่ชอบใช้ก็ประมาณ 5 ตัวนี้นะคะคือจริงๆก็ไม่ได้ทาทุกตัวพร้อมกัน คือทาสลับสลับกันวันนี้ใช้ตัวนั้นวันนั้นใช้ตัวนี้ตอนนี้ใช้ตัวนั้น หรือบางทีทาตัวนี้ตัวนี้ซึมก็ทาอีกตัวนึงต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับโลชั่นทาตัว 5 ตัวที่เดียชอบนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนมีประโยชน์ไหมอ่ะ ก็นะคะถ้าใครอยากลองตัวไหนเนี่ยก็ลองหาซื้อตามเซเว่นก็ได้เซเว่นก็จะแบบมีไซส์เล็กเดียคิดว่าทุกอันเนี่ยมีขายที่เซเว่นหมดนะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงวันนี้เดียไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย